สวัสดีครับคุณครูที่อยู่ปลายทางและนักเรียนที่กำลังติดตามชมรายการของสถานีวิทยุ โทรทัศน์ เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนวังไกลกังวลอยู่ในขณะนี้นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันอังคารครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งไปจนถึง สิบโมงครึ่งกับเรื่องราวดีๆของสีสันทัศนศิลป์ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่หนึ่งอ่าวันที่สองสิงหาคม เมื่อวันวันที่หนึ่ง วันนี้วันที่สองพรุ่งนี้วันที่สาม แล้ววันต่อไปก็ไล่ๆไป นะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการปั้นดินน้ำมันสีในชื่อตอนที่ชื่อว่า หลากหลายงานปั้น ทำไมถึงเป็นหลากหลายงานปั้นรู้ไหมครับเพราะว่าการปั้นนั้นมีหลายอย่าง ปั้นลอยตัว การปั้นลอยตัวนี้ไม่ใช่ว่าปั้นไปแล้วตัวเราจะลอยขึ้นมาไม่ใช่ อ่ะคือปั้นลอยตัวนี้เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นได้รอบด้านเขาเรียกลอยตัว ใช่ไหมครับ นะอันนี้ยกให้ดูนะมองเห็นไหมลูกเห็นไหม อะไรเข้าตาไม่รู้ มองเห็นไหมลูกนะครับนี่คือ ลอยตัว นะครับแต่ถ้า นูนต่ำก็จะแบนมองเห็นด้านเดียว คือแบน นะครับแบนราบอ่ะเดี๋ยวค่อยให้ดูในกล้องเล็กก็แล้วกันนะครับอ่ะอันนี้เขาเรียกแบนราบนี่ เห็นไหมครับความหนาจะนิดเดียว นะครับ แต่ถ้านูนสูงมันก็จะนูนขึ้นมาอีก เห็นไหมความหนามันจะขึ้นมา ถูกไหมลูก นูนสูงนะครับนูนสูงนูนต่ำลอยตัว เวลาที่เราไป ไปที่วัด หรือเห็นอนุสาวรีย์ที่เป็นรูปปั้น หรือพระพุทธรูปอันนี้เขาเรียกว่างานปั้นลอยตัว เข้าใจไหมครับงานปั้นลอยตัวแต่ถ้าเราไปเห็นตาม กำแพงโบสถ์ที่เขาปั้นเป็นลายไทยขึ้นมา นูนเป็นร่องรอยอันนี้เขาเรียกนูนต่ำแต่ถ้าเห็นเป็นรอยกระหนกเด่นชัด เคยสังเกตลูกตามฐานโบสถ์เคยสังเกตไหมครับ นะเขาจะเป็นลายไทยออกมาเป็นลายกลีบบัวออกมาอันนี้เขาเรียกนูนสูงนะครับเพราะฉะนั้นการปั้นก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วอุปกรณ์การปั้นเนี่ยมีเยอะ แต่ว่าเอาแบบ ง่ายๆอันนั้นคือสำหรับ ผู้ใหญ่เขาใช้กันอะไรอย่างเงี้ยของเราเด็กๆก็ง่ายๆลูกเนาะ ไม้ไอติมเนี่ยหาง่าย ปั้นก็ง่ายปั้น นะแต่ถ้าเป็น ระดับศิลปินใหญ่ นะระดับมืออาชีพเขาก็จะมีนี่ไม้ขูดเวลานั้นขูดดินที่มันนูนสูงขูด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  แล้วก็มาปั้นปั้นแล้วก็กินไม่ไม่ใช่ <laughs> เป็นคนละเรื่องกันเออเขาก็จะขูดดินตรงนี้มันสูงเนี่ยเช่นนะ เดี๋ยวคุณคัดหยิบตัวนี้ให้ดู เนี่ย ปึ๊บอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะขูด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  ใช่ไหมขูดจนกระทั่งมันได้รูปร่างรูปทรง ใช่ไหมครับเนี่ยอยากดูนะฮะดูวิธีขูด เขาก็จะขูดดินออกมา เห็นไหมลูกเนี่ย หรือถ้าเป็นไม้ปั้นไม้ปั้นมันก็จะเป็นกลมๆวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดู เหลาด้วยไม้มะขามเวลานั้นเขาก็จะปั้นลักษณะคล้ายไม้ไอติมถือว่าไม้ไอติมมันแบนแค่นั้นน่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเรายังเป็นศิลปินตัวเล็กๆอยู่ไม่ต้องใช้ของแพงเอาของที่มันหาได้รอบตัวเราเนี่ยแค่ไปซื้อดินน้ำมันสีนี่ก็เปลืองละเนาะ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดบอกว่าไม่รู้จะหาดินน้ำมันสีได้ที่ไหนไม่ต้องตกใจครับเอาดินเหนียวนี่แหละมาผสมกับสี จบเรื่องกันเลย นะอย่างนั้นเลย เอ้าก่อนที่เราจะไปสาธิตในการปั้นนะครับก่อนที่คุณทัศน์จะไปสาธิตในการปั้นไปดูภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์กันนะครับแจ้งข่าวอีกนิดนึงนะครับสำหรับภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับใครที่ จะส่งก็ส่งมาได้ตลอดเลยเดือนตุลานี่ก็ส่งมาได้อีกนะครับไปออกในเดือนพฤศจิกาได้อีกนะครับอ่ะไปดูกันครับภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นภาพของ เด็กชายพีรพงษ์ไข่นุ่นกา อยู่โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนะครับอำเภอทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับนี่ถือว่าเป็นภาพศิลปะสื่อผสมอันนี้เขาไม่ได้วาดเองนะลูกเขาใช้เศษผ้านะครับ อ่านี่คุณนิทัศน์ชี้ให้ดูนะครับตรงนี้เขาใช้เศษผ้านะครับมาตัด นี่เป็นลายเศษผ้ามาตัดเป็นต้นไม้เห็นไหมลูกเห็นไหมครับเขาเข้าใจคิดเข้าใจ สร้างสรรค์ภาพออกมาคณะกรรมการเขาบอกโอ้ภาพนี้ยอดเยี่ยมมากเลย นะอันนี้เป็นภาพถ่ายมาภาพตัวจริงเก็บเอาไว้กลัวเสียนะครับอ่ะไปดูภาพคนทำลูกเห็นไหม หน้าตายิ้มมีความสุขเลยเห็นไหมครับอ่ะกับผลงานเขาใกล้เคียงกันเลยนะลูกนะ นี่คือภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่สองสิงหาคมนะครับก็ภาพนี้จะได้รับเกียรติบัตรจากทางรายการสีสันทัศนศิลป์นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากอ้าวตบมือเพื่อนๆหน่อยครับ เอาละครับมาถึงช่วงของอ้าว ตายไปกันหมดละ <laughs> มาถึงช่วงของ อ่าการปั้นหลากหลายงานปั้นจะปั้นนูน อันนี้สาธิตให้ดูก่อนนะ